แล้วโด่งมายังไงขึ้นรถขับรถ
ขับรถมา สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนิพาพรคำสร้างนะคะ ก็ผู้ผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจแอมเวย์นะคะ พี่ แมว พี่วิวัฒน์ศรีผู้เกียรตินะคะ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกตนะ พี่ชนิดาภาธนาสิทธิรัตนกุลนะพี่จินของเรานะคะ
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
แล้วก็ขอขอบคุณ upline สูงนะคะ พี่ดาว พี่ตูน จิรภาพายแก้วนะคะ แล้วก็ ตัวพลอยเองก็อยู่ใน องค์กร ซี ซี เอส นะคะ เป็น ยาวไป ขอ
ไม่เป็นไรพูดไปเรื่อยๆ
<laughs> ไม่เป็นไรเออ
ไม่เป็นไร
นะคะ ก็ เราก็วันนี้นะคะ เรา มารวมกันวันนี้เราก็จะมาฟังเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวตัวใหม่นะคะ ที่ดีมาก หอมมาก ใช้แล้วประทับใจกันทุกคนนะคะ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ เป็นผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์ในครอบครัวของเรา ทุกบ้านขาดไม่ได้ จำเป็นต้องใช้นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาตินะคะ ปราศจากส่วนผสมของสัตว์ เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ธรรมชาติแบบวีแกน เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาฟังนะคะ ข้อมูลจากผู้ที่มีความรู้โดยเฉพาะสำหรับเรื่องนี้กันเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้ขอเรียนเชิญพี่สมชายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อ่า
สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนครับผม เอ่อสมชาย พันธุ์เจริญครับ วันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยนะ ที่ทุกคน เอ่อได้เป็นผู้นำตัวจริงเลยของ เอ่อที่มาได้เข้าร่วมทำธุรกิจแอมเวย์เพราะฉะนั้นแอมเวย์เนี่ย ถ้าเราตัดสินใจแล้ว เราก็จะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน นะ อย่างพี่จิน เนี่ยนะระดับมรกตเนี่ยก็ได้มานั่ง แสดงให้เราเห็นว่าความสำเร็จเกิดได้จริงนะ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมจะได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ผลิตภัณฑ์ เอ่อเกี่ยวกับบำรุงผิวของ แอมเวย์ ทำไมเราต้องมาพูดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของแอมเวย์ เพราะว่า เราทั่วไปคนทั่วไปเนี่ย ที่ได้เคยใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย ท้องตลาด บางคนก็เกิด ผิวคันใช่ไหม เวลาใช้ แชมพูสระผมทำไมบางคนบอกเอ้ยทำไม รังแคไม่ออก หรือว่าคันหัว เยอะมากเลย หรือใช้สบู่ แล้วสบู่เนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันมันแสบๆร้อนๆนะ อันนี้เพราะอะไร สิ่งที่เราจะมาพูดวันนี้เพราะเรื่องนี้แหละ เพราะว่าบริษัททั่วไปเนี่ยเขาต้องการประหยัดใช่ไหมบางบริษัทนะต้องการประหยัด แล้วต้องการเอาเงินนั้นไปโฆษณาไปจ้างพวกดารามา เขาก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีอ่ะที่ราคาถูกๆก็เช่นสารลดแรงตึงผิวสารทำให้เกิดฟองเนี่ย เมื่อเราไม่รู้เราไปซื้อมาใช้เราเห็นว่าเขาโฆษณาว่าดาราคนนี้สวย หรือหล่อเราก็คิดว่าเขาจะใช้แล้วดี ที่จริงเขาไม่ได้ใช้หรอก เขาเพียงแต่รับรับเงินโฆษณามา แล้วคนทั่วไปก็ไปเชื่อ แล้วก็ไปใช้ มันก็จะเป็นทำให้ร่างกายเราอ่ะมีปัญหาได้นะ วันนี้เหตุที่ผมมาพูดเรื่องผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของแอมเวย์เพราะชุดนี้เป็นชุดรีแกนเอ่อวีแกน ชุดวีแกนคือชุดที่จะไม่มีเกี่ยวกับไขมันสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องเลย จะเป็นพืชล้วนๆเลยนะ อ้าวเริ่มแรกผมก่อนอื่นผมก็จะแนะนำตัว แล้วก็แนะนำ upline ก่อน upline ผมคนแรกติดตัวเลยคือคุณวันธนีพมรพงษ์อมพรแพลตินัมสองผู้สถาปนา upline คนที่สองก็คือคุณสาวรักษ์ประภาพัฒน์ไพลินสองผู้สถาปนา นี่เป็น downline ของใครเอ่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่เขามาถ่ายรูปด้วยหน่อยแป๊บหนึ่ง
เชิญครับ อ่านี่ คุณสาวรักษ์ประภาพัฒน์ไพลินสองผู้สถาปนา นะ สวัสดีครับ
ใครใคร
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
โอ้สวัสดีค่ะพี่แดงสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อ่ะ
ต่อไปก็จะพี่ก่อนก่อนพี่จินตภานี่พี่จินก่อนถูกไหม
ไม่
อ่ะ
อ๋ออ๋อใช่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 
ใช่ใช่
หนูก็งงพี่จินบอกไม่
พี่จินพี่จินแล้วก็พี่จิตาภาเจริญเอ่อไพแก้วเจริญสุขกับ
ต้อง
คุณเอ่อคุณไพแก้วคุณจิตาภาเจริญมรกตสองผู้สถาปนา อันนี้นะ
อ่ะเมียว
หนู upline ผมก็มาอยู่ที่นี่มาให้กำลัง
เมียว
เนี่ยมาถ่ายรูปมาให้กำลังใจ
ใจ พี่จินมาให้กำลังใจนะ วันนี้ ต่อไป อันนี้คือพี่อรนนท์สิริลังคมานนท์มงกุฎสองผู้สถาปนา การที่จะขึ้นมงกุฎทูตเนี่ย จะต้องมี แปดสิบแปด คะแนน
อืม
กี่สาย สิบสี่ สายงาน เมื่อก่อน ยี่สิบ เดี๋ยวนี้ สิบสี่ สายงาน แปดสิบแปด แต่ถ้าเป็นสองมงกุฎทูตสองผู้สถาปนา จะต้องเป็น ร้อยคะแนน
อืม
ร้อยคะแนน แพลตินัมหนึ่งคนคือหนึ่งคะแนน หรือ เอ่อ มรกตหนึ่งคน หนึ่งจุดห้า คะแนน เพชรหนึ่งคน
สาม
สาม คะแนน เพราะฉะนั้นระบบนี้เป็นระบบใหม่ ซึ่งบริษัทแอมเวย์เนี่ย ได้เอาระบบนี้มาใช้ตอนหลังนะ
เดี๋ยววันหน้าหนูมาเรียนนะเดี๋ยวไปทำเขาที่ปทุมก่อน
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อาวันนี้
เดี๋ยวหน้ามาเรียนด้วย
สวัสดีครับ
รู้กันรู้กัน
ขอบคุณค่ะพี่
เออมีก็ตามใครอะไรเขา
วันนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกาย จี เอ็น เอส จี เอ็น เอส ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกาย จี เอ็น เอส เนี่ย รุ่นรุ่นก่อนเนี่ย อ่ะ รุ่นก่อนมีอะไรบ้าง รุ่นก่อนก็มีลักษณะเดียวกันเนี่ย เป็นสีขวดแบบเนี้ย รุ่นก่อนไม่ใช่สีนี้
ออนใหม่
อันนี้รุ่นใหม่เลย
อ่า
รุ่นใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าครีมอาบน้ำ ตัวนี้เป็นครีมอาบน้ำนะ สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่ามันแตกต่างยังไง ครีมอาบน้ำเนี่ย เขาเรียกว่าชุด ชุดสีม่วงอันเนี้ย เขาเรียกว่าชุด เอ่อ เนอริส เนอริส เออ สีส้มอ่ะ เออ ชุดสีส้มนะ ชุดเนอริส มีอยู่หกชิ้นด้วยกัน ชุดเนอริสนี่แตกต่างยังไง แตกต่างคือวีแกนคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพืชจริงๆ เช่นขวดเนี้ย ครีมอาบน้ำเนี่ย จะหรือชุดนี้ทั้งหมดหกตัวเนี่ย จะทำจาก Bamboo Complex Water เป็นน้ำจากต้นไผ่ น้ำจากต้นไผ่จะทำอะไร ทำความชุ่มชื้นให้แก่ผิวรักษาความชุ่ม แล้วก็เซรามายจากน้ำมันมะกอก คำว่าเซรามายเนี่ย จากน้ำมันมะกอกนี่คือ เป็นตัวที่ทำให้น้ำกับน้ำมัน เพราะผิวเราเนี่ยจะมีน้ำกับน้ำมันอยู่ เวลาเราทาไป ถ้าไม่ใช้เซรามายมาช่วย น้ำมันจากน้ำมันมะกอกมาช่วย น้ำกับน้ำมันเนี่ย มันจะไม่ไม่เข้ากัน มันจะแยกตัว เออ เขาจึงใช้เซรามายจากน้ำมันมะกอกมาช่วย และอย่างหนึ่งที่เอามาใช้คือ เอ่อ เชียขาว เมล็ดเชียขาวจากฟาร์มนิวทริไลท์ ทำไมต้องเอาเมล็ดเชียขาว เพราะเมล็ดเชียขาวเนี่ยเป็นอาหาร เขาเรียกว่า superfood เป็นอาหารให้แก่ผิวด้วยนะ มาเอามาจากฟาร์มนิวทริไลท์ของแอมเวย์ ซึ่งฟาร์มนิวทริไลท์ของแอมเวย์นี่จะไม่เอาสารพิษ หรือเคมีเนี่ยเข้ามาทำเกี่ยวกับให้พืช จึงปลอดภัยไง นะ อันนี้คือครีมอาบน้ำชิ้นแรกเลยนะ อ้าวผมให้ดูตัวนี้แล้วกัน ชิ้นที่สองนี่เขาเรียกว่า อ่า body lotion body lotion ก็ส่วนผสมก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้มีตั้งแต่น้ำจากต้นไผ่นะ แล้วก็เซรามายน้ำมันมะกอกเมล็ดเจียขาวนะ และต่อไปก็เป็นไอตัวเขาเรียกว่าสบู่ เมื่อก่อนนี้เป็นสบู่น้ำผึ้ง อันนี้มีสามก้อนนะ สบู่น้ำผึ้ง แต่สบู่น้ำผึ้งตัวก่อนเนี้ยจะมีน้ำผึ้งผสม แต่ตัวนี้จะมีกลีเซอรีนนะ มีกลีเซอรีนอยู่ที่จะไปประโลมผิวเรา ให้ผิวเราดูนุ่มนวลนะ ซึ่งไม่มีสารหรือจากสัตว์เลย ไม่มีน้ำผึ้งผสม
แล้วยังเรียกสบู่น้ำผึ้งอยู่ไหมหมายถึงทางแอมเวย์ทางนักวิทยาศาสตร์อะ
เออ ตอนนี้แอมเวย์เขาจะไม่มีสบู่น้ำผึ้งชุดนั้นมาแล้ว จะใช้ตัวนี้แทน ตัวนี้ เพราะมันเป็นวีแกนนะ จะไม่มีสัตว์เกี่ยวกับสัตว์มา
ก็ต้องเรียกว่าสบู่ก้อนกลีเซอรีน
กลีเซอรีน นั่นแหละ แต่เราไม่ใช่สบู่น้ำผึ้งแล้วนะ
สบู่ก่อน
เขาเรียก Nourish Complex Bar อันเนี้ยเป็นสบู่ Nourish
บูนอริส
แต่เราจะติดปากสบู่น้ำผึ้ง
ต่อไปชุด Nourish เนี่ย Nourish เนี่ย ก็จะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า ไอตัวนี้เขาเรียกว่า Hand Cream Hand Cream คือครีมทามือ ครีมทามือมันดียังไง โอ้ยตัวนี้จะหอมมาก เมื่อทาไปที่มือแล้วจะทำให้มือเนี่ยมีความนุ่ม มีความนุ่ม เพราะว่าสลักสกัดจากน้ำมัน น้ำจากเขาเรียกว่า bamboo compressed water แล้วก็มีวิตามินอยู่ด้วยตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นครีมทาเท้า ครีมทาเท้า ไอ้ตัวนี้จะมีไอ้ตัวเขาเรียกว่า เอ่อ ตัวที่ทำให้ เอ่อ ขัดผิวไปด้วย ไอ้ตัวนี้มันจะไปเมื่อทาแล้วจะทำให้ผิวของเราเนี่ย ไอ้สิ่งเซลล์ต่างๆหลุดไปได้ด้วย ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวทาเท้าเนี่ย เซลล์ที่ตายแล้วออกไปด้วยนะ ส่วนผสมก็ที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ย มันจะอยู่ในส่วนผสมนั้น อันสุดท้ายคือเขาเรียกว่า lip bar อ่า lip อันนี้ตัวนี้เขาเรียกว่า lip เลย
ลิปบาล์ม
lip balm ทาปากนะ ก็ส่วนผสมก็ที่บอกไปเมื่อกี้นี้
ตัวนี้จำเป็นต้องใช้นะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนอนห้องแอร์ต้องทา
เนี่ย ตัวนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราพูดไปชุดเนอริส นอริสตัวเนี้ยนะ
หกชิ้น
มันจะมีอยู่หกชิ้น
หกชิ้น
จะมีอยู่หกชิ้นด้วยกัน นะจะมีอยู่หกชิ้นด้วยกัน เห็นไหมนี่คือหกชิ้น ซึ่งของเดิมนั้น จะแตกต่างแล้วก็จะส่วนผสมน้อยกว่า นะ ไอ้นี่จะมียูเรียอยู่ด้วยนะ เขาเรียกอะไรว่าไอ้ชุดทาตีนทาเท้าเนี่ยจะมียูเรีย ยูเรียแบบที่ใส่ปุ๋ยอะ
อ๋อเหรอคะ
จะมีส่วนผสมของยูเรียอยู่ด้วยเพราะมันจะไปช่วย
อ๋อช่วยอะไร
ทำความสะอาดไอ้ตัวไอ้ตัวเซลล์ที่ตายแล้วของเท้าเรา
ที่ใคร
เออ
อุ้ยเจ๋งว่ะ
นี่เห็นไหม มันเจ๋งมากเลยนะ
คิดได้ไง
เออถึงถึงมาพูดวันนี้ไงว่ามันเจ๋งไงมันเจ๋งชุดใหม่เนี่ย
เพิ่งได้ยิน
เออ อ่ะพอชุดที่สอง อ่ะ อ่ะนี่ชุดเมื่อกี้ชุดสีส้มไปแล้ว ชุดสีส้มไปแล้ว